ส่วนที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้มีมติอนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ แล้วก็ให้ส่งต่อคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎร หรือว่าวิปรัฐบาลแล้วนะคะ เพื่อเสนอต่อสภา พร้อมเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี 2568 วงเงิน 3.75 ล้านล้านบาทค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 วงเงิน 3.75 ล้านล้านบาท และคณะรัฐมนตรียังอนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติเพื่อแก้ไขเพิ่มเติมพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติพุทธศักราช 2564 ตามที่คณะกรรมการเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางในการทำประชามติได้เสนอมา และให้ส่งต่อคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎร หรือวิปรัฐบาลเพื่อเสนอต่อสภาต่อไปค่ะ ฟังเสียงท่านนายกกันค่ะ
ครม.ได้อนุมัติ หลักการ ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติตามที่คณะกรรมการที่ท่านรองภูมิธรรมเป็นประธานเสนอและให้ส่งต่อคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรหรือวิปเพื่อเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรต่อไป
ทีนี้มาดูเหตุผลของการแก้ไขเพิ่มเติมพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติ 2564 กันนะคะ คุณคารมพลพรกลางท่านโฆษกขออภัยค่ะท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้แถลงรายละเอียดของร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามตินะคะบอกว่าเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ 2564 ในประเด็นสำคัญสำคัญเช่นการกำหนดวันออกเสียงประชามติอาจให้มีความพร้อม กับกำหนดวันเลือกตั้งสสหรือ เลือกไปคราวเดียวกันเลยกับการเลือกสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นได้อาจจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนนี้ให้สามารถเลือกพร้อมกันในคราวเดียวกัน
ฮะ ครับเดี๋ยวปลายปีก็จะเลือกผู้บริหารท้องถิ่นด้วยนะ
ใช่เป็นการลดงบประมาณในการดำเนินงานด้วยนะคะการกำหนดคะแนนเสียงในการทำประชามติให้ถือเสียงข้างมากของผู้มาออกเสียงประชามติซึ่งต้องมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งและต้องสูงกว่าคะแนนเสียงไม่แสดงความคิดเห็นในเรื่องที่จัดทำประชามติ อันนี้เป็น กฎเกณฑ์เงื่อนไขระเบียบนะคะ จัดทำประชามติโดยตัดเงื่อนไขที่กำหนดให้ต้องมีผู้มาใช้สิทธิ์เกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติออกเนี่ยตัดเงื่อนไขออกไปเลย
Double Majority
ใช่ค่ะส่วนวิธีออกเสียงประชามติให้สามารถทำได้ทางไปรษณีย์ไม่ต้องไปถึงที่ส่งไปรษณีย์ก็ได้
อืม เอาสะดวกนะ ครับ
โดยเครื่องลงคะแนนเสียงอิเล็กทรอนิกส์และทางระบบเทคโนโลยีสารสนเทศหรือวิธีอื่นใด
อืม
ไม่ใช่หมายความว่าส่งจดหมายอย่างเดียว
ครับ
อาจจะทำเป็นแพลตฟอร์มขึ้นมา
อา
ค่ะและเมื่อประกาศวันออกเสียงประชามติแล้วให้คณะกรรมการเลือกตั้ง จัดให้มีการแสดงความคิดเห็นโดยอิสระ และเท่าเทียมทั้งผู้ที่เห็นชอบและไม่เห็นชอบ ซึ่งจะทำให้ประชาชนเกิดความสะดวกและประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เพราะว่าไม่ต้องเดินทางไปใช้สิทธิ์หลายครั้ง แล้วก็สามารถประหยัดงบประมาณแผ่นดินได้มากขึ้นด้วยค่ะ